เปรี้ยวหวานหน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานกุ้งกันนะคะ ส่วนประกอบมี สับปะรด หน่อไม้ แตงกวา หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอม และที่ขาดไม่ได้คือกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ โดยการใส่น้ำมันพืชก่อนเลยค่ะ ใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมที่เจียวไว้แล้วเลยนะคะ ใส่ไปเลย ใส่กุ้งได้เลยค่ะ ผัดเล็กน้อย ให้สุกใส่แตงกวาเลยค่ะ ผัดเล็กน้อย เสร็จแล้วใส่หน่อไม้ต่อเลยค่ะ อ่าผัดเล็กน้อย ใส่ สับปะรดเลยค่ะ พอผักใกล้สุกนะคะ ใส่หอมใหญ่เลยค่ะ ใส่มะเขือเทศ เราใส่น้ำสต๊อกประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซอสภูเขาทองประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงอร่อย น้ำตาลทรายประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซอสพริกประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดไปสักพัก สุกแล้วใส่ต้นหอมได้เลยค่ะ เสร็จแล้วผัด แล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานหน้าตาน่ารับประทานมากเลย เคล็ดลับความอร่อย ถ้าชอบสามรสสามารถใส่ น้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะ ก็อร่อยอีกรสชาติหนึ่งค่ะ เปรี้ยวหวานหน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ